ให้ขี่รถมาก่อนน้อยบอก
หมกปลาซิวหอมๆท่านผู้ชม
เออไก่เมยเมื่อกับเพื่อนนะ อุ้ยหอมนะ
อื้อหือ
บัดดอกผักบัวบ่ใส่อะหยะอยู่เว้ย
ใส่อันหอมแดง หัวหอมแดงกับอันผักอีตู่
ลำดอกมันน่ะปลูกป่า
กับตะไคร้กับ หมักพริก มะเขือเทศพี่น้องนี่หมักพริก อื้อหือหมกปลาซิวหอมๆ
หอมเด้
อะตักอย่ารุ่นตัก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 
กินใส่กระโตกใส่กระซาม
อื้อหือ
แซ่บแท้แน่นอนพี่เด้อพี่น้อง
ปลาซิวของแท้
เลิก
ปาดบ่ายเข่าเนาะ เป็นตาอยากบ่ายเข่าบ่
มาเถาหอน
ซุมเจ้าว่า พี่น้องเป็นตาอยากบ่ายเข่าบ่เอาจ่องมาดู หมกปลาซิวหอมๆนะจ๊ะ
ไปแต่เช้าแล้ว
นี่ อื้อหือ นี่พี่น้องหมกแบบหอมๆใหม่ๆนะจ๊ะ หมกใส่หม้อ ฮะ
ยอมไปซื้อ
มามา หมกปลาซิว กินกับอ่านี่แหละแจ่วพริกดิบ
อาหารแรง
ปะปะ ยกไป
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ปาดเปิดมาแบบคือมีแต่เงินเหลืองอลามอยู่นี่
เนาะพวกได้หนึ่งว่าเขาเอาไปย่อไปเรื่องมาตั้ง
หืม โอ้ยสุพอเจแหล่จะนั่งใกล้ บ่แม่นอันร้อยดึงไปแล้วบ่จักใบสองใบ
มันอยู่ใกล้นะยามย่างเฮ้ย
เฮ้ยเห็นเด้อนี่นี่เฮ้ย
มือ มือเช้าเช้าทางหลังก็ค่อยดึงเอา
เออมอนี่
สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุกุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลงสองค่ำๆพี่น้อง หังก็ขึ้นจากสระไปเล่นน้ำอากาศฮอดฮ้อนโพดโพ มาแต่หาสอนแล้วมกป่าไว้ก็เลยลงไปเล่นน้ำเนาะ
น้ำบอกขวดอันนี้พอ
หมกปลาซิวแซ่บๆหอมๆพี่น้อง
แซ่บขนาดนั้น
ไปลักสอนสระของยายข้างบ้าน
ไปเนี่ย
อืม
ปากพี่หลักก็แซ่บนัว
ถือกปลาปลาในเราตัวหนึ่งตัวบักใหญ่กับ
เอาไปแล้วแล้วเราเอา
ป่านวลจันทร์ เออ ก็เลยปล่อย แต่ว่าเอาปลาซิวมาแหว่ให้เราเราบ่บ่เอา
มาเมื่อกี้
แล้วเราบ่กินปลาซิวเราเรากินแต่กุ้ง เนาะ เพราะฉะนั้นเจแล่ เอือบ
ไม่เบิ่งคักแน่แล้วมีแต่บอกพริกนี่
ก็ลืม
หมอ
คุยโลดกัดอืม
หมดเลย เดี๋ยวคนใจกินเผ็ด
มันจะหายก่อนมันสิ มันจะหมกน้ำมันเนาะ
อ้าวเจแล่สามีไปทางไหนนี่เหรอ
เดี๋ยวหมาหนึ่งมาเต็มคำหนึ่ง
ตับไปเฮียนเฮ็ดแห้งเลยทู
สาสามีถือศีลพี่น้องบ่กินข้าวแลงนางว่าอืม
เดี๋ยวพริกถูกๆแบบไหนกัน
นะ
พริกหลาย
เอากินอีหยังทำนี่นะ
ดูดี
คืออยากเห็นไปดังไฟอันต้มมาม่า
เออ คือไม่พอ
ก๋วยเตี๋ยว
คือไม่พอเลย
นี่ห้องกันเนี่ยเอาข้าวจานลงสด
ถึงบ่ค่ะ
ให้มันตั้งถ้วยใส่
เผ็ดบ่ตัวเผ็ดไงเหรอ
สมัยแตงหน่อยพี่น้อง
ชูกัดเครื่องหมากกับเพชร
แม่มกป่าใช้ใบตองกุง
เอาเฮ้ยเอาเอาเอา
ปลาซิว ปั้นข้าวไผปั้นข้าวมัน บายปลาซิวเนาะ แบะแบะอันข้าวเหนียวออกแล้วก็ตักปลาซิวใส่ปั้นข้าวแล้วก็ห่อหุ้มปั้นปั้นกัดกิน แซ่บอืม
อย่างเราบ้านแซ่บคืออย่าง
คันบ่มีอันแนวกินก็แม่ปั้นข้าวแล้วก็โรยโรยโรยเกลือให้ก็กัดกินกินง่ายง่ายแต่กี้
แจ่วหันเลยซ้ำซ้ำนักเอาลง
เบิดหั่นกับปั้นจี้ข้าวจี้ทาน้ำมันหมูเออเคยกินบ่
ทาน้ำมันหมู
บ่ได้ว่าทาแต่น้ำมันหมูอันไข่อันงัวน่ะ
บริย่าง
มาค้างใส่หอมแซ่บพะนะ กินสมัยตะกี้พี่น้องกินง่ายง่าย แต่ว่าสมัยซุมื้อนี่ก็บ่ได้กินได้แบบนั้นน่ะเนาะ
ไม่กิน
อืม
บอกตะกี้
มาแต่เฮียนตอนแรกที่เฮ็ดหยังซื้อปั่นเขาคือเมื่อกี้เอาข้าวเอาปลาแดกมาแจ่วใส่นี่กระจับย่างเลาะเล่นอยู่
ความทรงจำเก่าๆเนาะ
กูเมื่อบริกินนั่ง
สมัยอันเมื่อก่อนก็หลายคนหลายคนก็สิเคยเป็นแบบนั้นอยู่ เนาะ กินก็แล้วได้แต่กี้น่ะกินข้าวโรยเกลือก็แล้ว อืมซุมื้อนี้บ่
นอนสั่งเอาโลดบ่หมดคู่มือ
อืมนอนสั่งสั่งเอาเลย นอนสั่งอะไรกินบ่
อยากกินเพอเด้
น้องทำน่ะบ่ค่อยกินอ่าประเภทอาหารเนี่ยมักกินเส้น ต้มมาม่าหรือปลากระป๋องกระป๋อง
ไข่
ไข่ ไข่กับบัดมีคือบ่เห็นค่อยกินเด้ เอามื้อนี้บ่มีไผไปเก็บไข่เลยบ่บุญ
อืม
ไปเก็บเด้อ อืมกินข้าวแล้วยายบุญว่าซุมื้อนี้บ่สนใจฮอดไข่
แม่บริ
เออไก่ยังบ่ได้ข้าง
แม่บ่ใจ
มันเข้าเบิดแล้วหัดบ่ได้ทันได้ขังค่อยปล่อยแต่เว้นพุ่น เปิดเพลงแล้วก็เต้นยาบๆเอาไว้ <laughs> มันเข้านอนเบิดแล้ว อันนี้จะเป็นต้นอ่าสามัคคีพี่น้องคำว่าต้นสามัคคีคือผู้ใดอยากร่วมทำบุญอนุโมทนาบุญ ร่วมกันก็ สามารถ อันนี้ได้เนาะต้นของอำมาลาจักหมื่นอย่างนี้นะฮะ
หมื่นกว่าบาท
แต่ว่าก็หลายได้หมื่นกว่าบาทว่าสัตว์มีแต่ใบลอยพี่น้อง อันนี้ธนบัตรไทยนะจ๊ะอุ้ยห้าร้อยก็มีด้วยนี่ อุ้ยอย่ามาตั้งฮอตในนี่ได ตื่นมาปฏิเหียนแกกแทรกอยู่ เออ มันเหียนก็บ่ได้ว่าไผดอกกับผู้นั่งใกล้ๆแล้วซ้อมล้อมอยู่
อยู่ในอยู่ด้วยนะ
เดี๋ยวในได้กันแนวแล้ว
นี่ อันนี้ใบห้าร้อยนะจ๊ะ ใบห้าร้อยก็หลายใบเด้
อันนี้เฮาสิส่งใส่ปลาแหลก่อนหมู่
อันนี้ใบห้าร้อยนะจ๊ะ ใบห้าร้อยใบร้อยใบยี่สิบบาทนี่
เอาขี่รถไกล
อันซอหนึ่งก็ห้าร้อยแล้วนี่พี่น้อง อืม ซอหนึ่งห้าร้อย เนาะอันนี้ ตอนแรกก็อยู่อันเฮือนยายรวย ออกมาหน้าเฮ็ดหยัง มาร่วมกันทำบุญบ่
ไปจะมูแถว
ตอนแรกว่าบุญว่าสิเดือนนี้พี่น้องไปไปมาๆแล้วเขาเจ้าย้ายเคลื่อน
เดือนหน้า
เป็นอ่าสิบสองเมษาเนาะเป็นอ่างานผ้าป่าที่อยู่แถวบ้านแหละเขาเจ้าไปทำงานอยู่กรุงเทพเขาเจ้าสิขึ้นมาเฮ็ดผ้าป่าขึ้นมาสิบสองเมษาก็เลยเลื่อนเป็นมื้อนั้นเนาะตอนแรกว่าสิเอาก่อนก็เลยบ่ได้ถวายก็สิท่างานบุญพุ่นละว่า
แม่น
เนาะ
นี่บ่เพิ่งดอกบ่ฮอดเดือนเนาะ
โอ้ยแป๊บเดียว
อีกสิบสองมื้อเกือบ
อืมสิฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้อง
สิลงนาแล้ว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 
เจ๊แหลวยังบ่ทันได้พักผ่อนอยู่
นานก็ลงให้ได้เฮ้ย
ก็แลสิแกล้งกล้วยอีกบ่จักนี่
เดือนหน้าแล้วเริ่มแล้วเนาะ
เลย
บางคนเขาเจ้าผู้โอกาสก่อนแถวนาบ่อน่ะเขาตกเอ่อเขาตกก่อนสงกรานต์
เขาก็เอาเลยแล้วเดินทางออกมาเขายังเขาก็ตก
เอาเลยเด้อ
แป๊บเดียวพี่น้อง
บ่ปวด
ตอนนี้ก็ครึ่งเดือนแล้วอุ้ย
ปวดน้ำยุ่ย
มัน
คนห้ามบัตรพวก
เสียนั่นแล้วเนาะ
บ่มีหมองเกาะ
มีนา เดือนหน้าก็เมษาสงกรานต์
หาหกเดือนเนาะลงนา
สงกรานต์ไปเที่ยวไซซิมอนพอใจ โรงเรียนปิดเนาะแต่ว่าอยู่ไทยเขาเจ้าสิปิดเทอมมาเด้
เนาะซิมอนสวนน้ำเฮานี่เนาะ
อายาบ่สวนน้ำอันที่เคยไปเล่นอันปีที่แล้วก็สิพาไปอยู่มื้อหนึงเนาะที่เหลือก็เล่นอยู่สวนน้ำเฮาเอง ไปบ่ทำ
เออตั้งตั้ง
ไปโต้คลื่น
ตั้งป้ายเข้ามาเด้
ปีที่แล้วนะผู้ใดบ่ได้ไปนะเป็นไข่นะ
นี่
พรชัยบ่
ใช่เหรอ
คนใช่บ่
มอนสีมอน
เออเพิ่นขาย
เขาไปเล่นคืน
อยากไปน้ำเป็นไข่ก็อยากไป
เขาเห็นคืน
นอนคดกระจอดอยู่
หัวหน้าน่ะจนจักมุดเขาทำ
กินน้ำกินนี้ก็มันอึ่งมาถ่วม
เลยสนั่นบ่
แต่ว่าคนหลายพี่น้องอยู่สวนสนุกสวนน้ำ
จับอ่างเลยภาษาอี
เขาเจ้าสิเปิดคืนเนาะปีที่แล้วนี่คนละเท่าไหร่วะ
สี่สิบพัน
น้ำก็เปลี่ยนมือยัง
อืม
คนสี่สิบพัน
ข้าว
บ่ได้บ่ได้ฮอดร้อยประมาณแปดสิบเก้าสิบบาทแล้วปีที่แล้วปีนี้ก็
ก็จะน้องจะมาเปลี่ยน
มันก็สิขึ้นราคาตามเรทเงินนั่นแหละ
เขาจับบ่อดูข้าวตัวหนังตัวเก่าแต่เขาเอาเปลี่ยนเขาแต่เขารี
เพราะฉะนั้นยายรุนไม่ไปนะจ๊ะยายรุนจะเล่นอยู่สระนี้ เดี๋ยวเราไปกัน
เข้าไป
เอาเลยที่สบายใจ
ฮอดมือบ่ทันเต็งเนาะ
ฮะพอมือเต็งพมังงอย
อย่าว่าออนไลน์มื้อนั้นเพิ่นไปเพิ่นปลอลิบปลอลิบ
อ่ามันฮอดเนาะ
โตขึ้น
ไม่จะย้ายมาแล้วอยู่เทิงโค
อืมยายมาน่ะไปเสียเงินซื่อๆเด้อไปนั่งตึกโปรดนั่งเบิ่งโมอยู่
เสียเงินสี่สิบพัน
คือเล่นบ่เล่นเขาก็เสียซ้ำเก่าซ้ำกันผู้ไผไผเข้าสวนน้ำคือเสียเบิด ผู้เฒ่าเด็กน้อย เล่นน้ำบ่เล่นก็เสียนั่งเบิ่งซื่อก็เสีย อืม
ลงแล้ว
เพราะฉะนั้นน่ะเสียเงินปานนั้นก็ลงเล่นเถาะ
ยังขี้ลายลงนางแจ๋ว
เล่นให้มันคุ้มไปแปลงแต่เช้าเลย
เอาแบบ
เล่นจนค่ำเลย
ชวนหัวหน้าก็บอกว่าตื่นมาแล้วก็ไปโลดแหละ
เฮ็ดเบิดมื้อ
อืมไปเมื่อเมื่อ
แมงใหม่ดอกไผ่
แมงขนุนกำลังจะออก
บิน
กำลังออก
มื้อนี้ก็ฝนก็ตกเด้พี่น้องแต่ว่าตกบางเขต
ตกหมอง
อือบางหม่องบางบ่อน ก็มืดฝน
บ้านเฮา
หลายมื้อแล้ว
เกลืออยู่
แต่บ้านเฮาก็พอดินลาย
อยากให้ตกลงมาจากบาท
อากาศร้อนอ้าว
เฮ็ดแล้วบ่
กินน้ำมากินได้กินได้กิน
เบิดมื้อ
กินน้ำอยู่เบิดมื้อ
กินน้ำหมาคือคัดเครื่องหมา
จังว่ามื้อนี้ร้อนแท้ร้อนว่า
แล้วเขาหนุ่ม
จนพาอัน
จะจะเป็นอะไร
คู่แฝดมาตัดอ้อยปั่นกินพี่น้อง
อ่อนอ่อน
อืม น้ำอ้อยได้สี่ขวด ตอนค่ำๆแม่เฒ่าแต่มาขออีกขวดหนึ่ง ยังเหลือขวดเดียว แบ่งกันกับอ่าคู่แฝดผู้ละขวด
ไอ้กันยังเรือบ่เรือเครื่องขวดแบ่งให้ปลาลีน
เอาคืออิ่มไว้เทมอนฮะ
บ่ทันจะอิ่ม
เอา
ลองลง
ก็ได้ยกหนึง
ก็เดียวว่าอิ่มแล้วว่าถอยมาตั้งหลัก
เสียใจ
มกป่าแซ่บๆพี่น้องหอมๆเนาะ
อู้น้ำแห้งนี่มันหอมเลยคือหมก
เผ็ดจำแจ่วกับเผ็ด
ใส่เอ่อพริกอีตู่
เอาปิดรอหลาย
ใส่มะเขือเทศใส่พริก
ถ้าเครื่องหมักแต่
ตะไคร้ไปสอนสองบาทปลาซิวแล้วหลายหลาย
เลิกยุน้องนั่น
ก็เลิกอยู่ เกือบเพียงคอนพอนไซ
ขนาดหนักคือ
ตุกลุกเราเด้
หม่องมันตุกลุก
น้ำใบลายจนเป็นตุกลูกเราจกเลยหนาพันเอารถจกจก
อิ่มบ่จ้า
แยงเป็นแยงกว้าง ไปลองแยงใหม่พี่น้อง
เอายายบุญนั่นไปสอนก็อีลอยสุก่อนนี่นะ
สอนสองบาท
ได้ละได้กับบ่ลายกันแยงหน่อยเด้มนดึงมันบ่เข้า
ปลาซิวแตกสวดสวดปกติก็ไปสอนของเราสู่ปีหั่นล่ะเนาะแล้วก็บ่ได้ห่วงเราไปสอนโลดแล้วว่า แต่ว่าเราบ่ค่อยกินปลาเราบ่กินปลาซิวเด้ สอนแต่เทื่อไปให้เราเราก็บ่กิน
อยู่ช่องเขาเห็นน่ะตามเป็นเลือด
มามาพี่น้องจ๋ากินข้าวกับหมกปลา
อ่ะมามาพี่น้องยามมาครับ
ซ้อมมือปลาแหลเด้อทำเห็นเราดึงหน้าดึงหลัง
แล้วเที่ยวมาโง่กินน้ำอย่ามาเรียมาเบิ่งนะ
โง่น้ำก็ดึงน้ำเทอละใบสองใบ
รับเธอได้ตาคาแป้งคาครีมมาได้ท
ดึงก็บ่ได้เบิ่งใบดึงใบซาวได้แล้วเล็งใส่ใบสีม่วงบ่ทำเลย
ำเนี่ยมันได้หลาย
มาพี่น้อง
เออ
ปาดพี่น้อง อันตักมาสวดจานนะ
อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว
แซ่บบ่มันนี่เนาะ ปลาซิวยามนี่มันมันเด้ มันบ่ได้คือปลาซิวยามนา มันบ่มันบ่ขมเด้พี่น้องมัน
มามาพี่เขา
ค่อยหมกเปะ บ่เค็ม บ่จาง กัดมักพริกดิบ
มันจะบอกปีกฉัน
นี่ลม
อากาศคือมิดอิงติ่งอยู่บ่
มันลมอีก
อืม
ฮ้อนฮ้อนไปสอนมานะ
ข่อยนะโค้งให้แต่ตะเวนตกข่อยนะ
เอาฮ้อนออกล้น
โอ้ยไปชมโพขึ้นจนสิตายหาดฮอด
ข่อยบ่ไหวโอ้ ไป
บ่มีพัดลมนั่งอยู่เทิง
ลงไป แช่น้ำมันก็ขึ้นวังมืดๆเนี่ย ย่าเลมอนหรือว่า
ถอยตั้งรัก
ถอยจังหลัก กินพอนทราย ยังยังอยู่เลยในหมอ
เมยนะเมยกินข้าว
กินนะแม่เมย
มาเด้อนะ ตัวทำงาน อีกเติม
อามาล่าไปใส่สัตว์
ไม่รู้
เขาในเมือง
ไปบ้าน
โอ้
มาแล้วตะกี้แล้วเขาในเมืองเขา
ย
มาแล้ว
อ้าวเงิน
เห็ดยังระบาด
กัดนกพริกดิบ บ่หูลูกบ่สุก
เสียบใส่ว่าง
เปิดหมักหนึ่ง
บอกพักเนี่ยเอาไปเผาเย็นแน่จะได้เป็น
ยัง ลวกกินกับแจ่ว เสร็จเลย เด็ดมาแต่หยอดได้เออ
เออกินเยอะแน่เออในหัวนี่
หนึ่งยังนะ
เออ
หนึ่งหมักอื้อ
อืม
คือเดือดหนึ่งยอดหมักอื้อ
เออมันวิเป็นยังไง
นั่นนั่นแหละ
มันเลย
เมื่อ มันวัดเดี๋ยวต้องยืนห้อง
โอ้ยเบิดเลยแหละบุบุบุยังเลือดทำ
เออ เอา
ไว้ที่มหันเป็นอย่างออกคน
อากาศร้อนๆแบบนี้ลงไปแช่น้ำคลองไปยัง พอนทราย
บัดบัดมากกันคืนพุเต้ ได้สิออกหอน
อยากไปอันลากอ้วน เขาเอาป่ามาขายเจ้าแซว
อืม ปลาน้อย
โลละแปดสิบบาท
พอตาซาไปเอาอยู่พุ่นนั้นโลละสี่สิบบาทก็โลละสวัน
นั่น
ป่าน้อยนะมันขึ้น
ปลาหน่อย
เขามาขายแปดสิบแสดงกำไรทบครึ่ง
ก็ขายโลละแปดสิบ
สี่สิบบาทไปเอาอยู่หมองมาด้านวานเนี่ยบอกพ่อเฒ่าไปเอานะ
ปะเนาะจำเร็จ
เราไปเอาใหม่นะ
มากิน
ไปบ่พอนใจอยากไปคลอ้งเนี่ย
โอ ยปลาคนเอาขึ้นมาแต่เธอนะไปละอวนนะเชื่อไหม
เพิ่นลงไปซื้อเมื่อวาน
ป่าเขาหลักอวดหรือป่าตุ้มเขา
ชื่อเดี๋ยวไปจักไม่เฮ็ดเถอะ
ละอวด
เนาะตัวนี้น้อยนะทำเล็บ
เออ
โอ้จำเร็จ
โลละสี่สิบบาท
ปะน้อยเนาะ
เขาใส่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 ตู้ ใส่น้ำแข็ง
ปลานิ่นน้อย ปลาขาวน้อย มันเราไปซื้อมาวัน
น้ำของก็ลงเด้
ลูกปะไน
อืมลูกปลาน้อย
ส่วนลงคุมไม่สุก
จนลุงคึมเนี่ยกับบัวสวนพอน้องเมยพอ ลุงคึมปันสิครับเมื่อได้
เราเฮือนแล้วก็มี
มีก็เราบ่ได้ครับ
เราพาไปได้ เราเสนอ
ไปครับเมื่อบ่เป็นเพิ่น
พาไปได้แล้วจะใส่เสื้อชูชีพแล้วดึงไป
ให้พ่อน้องเมยเช้าก่อน มีแต่ผู้ไข่มีแต่ผู้เมื่อยใส่สโลมมาลองต้องแต่งให้แต่ละคน
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เป็นไข้หลายหลายเป็นหวัดเป็นไอ
เมื่อวานนี่พ่อครูแพทย์มื้อนี้พ่อน้องเมย
เปลี่ยนกันบ่แล่นไปแล่นมาเจ้าละ
เออ บังคับนิพานน้องหลักไปสักยาอ้าว
คันในไข่และไข่เบิ้ลเฮือนนะ
อืม
มันติดต่อกันคือไก่ตายห่านะ
ขายเลือดดำค่ะเจ้า งัวคุ้ยให้ดิ
ชูอยู่ไปนอนไก่ด้วย
มันตาย
เดี๋ยวนี้วัวก็เป็นโรค
สองตัว
อืม
เขาว่าทั้งเวียงมันเป็นอันโรคกัน สักแง่ๆเขาเลย
เลือดเอาเปล่าก็ดัง
เป็น เออมันเป็นเลือดดำเลยครับมันไข่คือแบบนั้น
เป็นโรคมาใหม่บ่ได้ว่าแต่คนมันเป็นสายพันธุ์ใหม่
เขาว่าคนก็ติดจากโรคงัวติดจากงัวแหละ
งัวก็ติดโรค
เป็นงามก็ติดงัว
คนก็เป็นโรค
อันนี้ไทยปักเซนะเขาเจ้าเขาบ่ได้เอางัวเขางัวออกบ่ได้เอาลงไปเขตนะ ขายกับบ่ขายกับเขาก็บ่เอาเขา
ไปขายทั้งได้ถึงงวน
มาติดโลไปทำไม
อืมมาติดโรค
ข้าวขายหรือยายรุ่น
ขายขาย
ขายบ่
ไปบ่ค่ะ
ขายบ่
คันขายแล้วเองจะไล่เขาท่งหาบริยากและเต่งสั่งเต่งเลย
โตละอันสี่ห้าพัน
เออ
บ่ ขายก็ราคาถูกจัง
อือ
สองแม่ลูกก็ได้เจ็ดพันตัว
อ่ะ ใครแหละของยายวงน่ะจะพันก็ สี่ถึงห้าพันแม่กับลูก
ขายงัวสามตัวยังบ่ฮอดหมื่น
อุกอ่าง
โพดโพนะ
ขายงอน
ขายงัวทิ่มงัว
โอ้ยก็เบิ่งแต่ตัวงัวก็สุกก็สิลบเนาะ
สี่ห้าพัน
เห็นแต่โค้งซี่โค้งมัน
โอ้แต่เก้านะสุกอยากล่มกะสุกอยากล่มตะกี้ก็ได้หมื่นเด้อ
อ้วนนะฮะบ่ได้หมื่นนะฮะว่าแม่กับลูกนะบ่ฮอดหมื่น เดี๋ยวนี้นะ
เขาก็ฮู้อยู่ว่างัวเป็นพยาธิถ้าสิซื้อแพง
แม่กับลูกว่าอ้วน
อืมนั่นแหละก็จะมาเด้อ
ถือคล้ายๆตัวอย่างมันตาย
บ่อีกอย่างคืออากาศมันร้อนงัวควายมันไปมานั่นมันหิวน้ำหิวน้ำกินน้ำอยู่แถวน่ะ
เป็นโรค
มันบ่กินคืองัวเฮาน่ะเห็นบ่เก้าโมงแล้วมาแล้วมากินน้ำ
เอองัวเฮาน่ะยังมากินน้ำอยู่เฮือนงัวซุมอื่นน่ะนี่คือมันไกล
อากาศไม่ร้อนมันเป็นโรค
ไกลบ้านไกลอันนั้น
กับฝนตกใหม่ เชื้อโรค เบิ่งบอก งัวควายหมักปากเปื่อยลงเล็บ
อืม เห็นบ่เปลี่ยนเงินมันบอกเป็นตุ่ม หัวเบิ่งเงินเป็นเท่าใด
โรคมาใหม่ตลอด
ก็เริ่มต่อกันยังอีกแป๊บนึง
ไปไปบรรเลง
เกิดที่เกิด
มาเบิ่งสมุนเนี่ย นี่แหละ ไอ้เป็นมันสิปลาให้เหี่ย เอามาแต่ใส่ก่อนเงินมันจะเชิญบ่
ลุงเอามาเมื่อวานนี้ว่าเอามาใส่
ก็เอามาว่า
เขาบ่ได้เห็นด่ะ
เอามาใส่ผัดหมี่สิไปใส่ตายมันบ่แม่นใบ
เปิดก็บ่เห็น เอามือลวก
มันก็เครื่องดื่มนะ
แซ่บพี่น้องแซ่บมัน
ผัดจะหมูจะแสบดอกผักอะไร
เนาะ บักหลาย
หมูก็เบิดแล้วสิมาแต่เมื่อวันที่
มันหลาย
ๆเครื่องหม้อ
ยายอันนั้นบ่มาแล้วก็บ่ได้ได้
พี่น้องจ๋ามาเนี่ยจะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เรือคน
อากาศร้อนจักฝนสิตกเมื่อไหร่เอ้า
สั่งถ่ายเรือคนเดียว
มันตกชุมือแล้วบ่ได้ตกบ้านเฮา
ตกเทื่อละเม็ดสองเม็ด